ายแล้วนะ ใช่ไหมแจ็ค
ทำได้อยู่
ฉันเห็นเขาเปลี่ยนยางกันตั้งเยอะ
เออ เขาก็จะหัดเปลี่ยนเอาเองนะ ไปผู้เดียวนะ
ใช่แจ็ค เวลาฉุกเฉินมันไม่มีใครช่วยเราได้หรอก ต่อให้มีผัวถ้าเราไปคนเดียวมันก็คือเก่านั่นแหละ
แม่น
โอเค โอเค ยังลุกขึ้นอีกไหม
ยัง ยังขึ้นอีกเยอะเลยแหละ ยังไม่ถึงอันรูน็อตเลย
เฮ้ย รูน็อตเราต้องหิ้วขึ้นนะลูก
ไม่ คือมันต่ำกว่า
ใช่ ใช่ ต่ำกว่า
เพราะว่าตอนเอาขึ้นตอนนั้นนะ รอบนั้นแม่ต้องหมุนขึ้นเยอะนะ
อันนี้มันต่ำกว่า ยังไม่ถึงเลย ยังบ่ฮอดได้นี่
ตรงนี้ไม่หลุดแน่ เพราะว่ามันมีตัวครอบสี่เหลี่ยมอยู่ ตัวครอบไอ้นั่นน่ะ ตัวครอบล้อไง ตัวรัดเพลา มันค้ำผิดที่
เธอเอาเข้าตรงกลางตรงนี้แม่นบ่
ใช่ นี่ นี่
เออ นั่นแหละ ข้อยก็ว่าอยากให้เอาเข้าตรงนั้นแหละ
ตอนแรกเรามองไม่เห็นไง เราไม่สังเกต และอีกอย่างหนึ่งไอ้นั่นมันก็บอกว่าตรงไหนมันเป็นตามั่นคง มันบอกว่าให้เอาเข้าไปเลย
<laughs> ข้อยว่าอยู่ตรงอันซึ้งแหนบมันนี่นะ มึงนี่
พี่วีโทรมาแล้วดิ
ฮะ
พี่วีโทรมาแล้ว
ไหนอะ
อยู่ที่เบาะแม่
ไปเอาไป
ตืดตืดตืด
มา
ตอนนี้กำลัง
ฮัลโหลค่ะ
ได้ไหมพี่
กำลังใช้แม่แรง
กำลังจะนี่ว่าจะเอาล้อเข้าแล้วทีนี้ถีบล้อแรงเกินไป แม่แรงล้ม เข้าแม่แรงใหม่
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
จะได้สบายใจ โอเค
เฮ้ย ส่งเงินมาหน่อยสิ สบายใจน่ะ
โอ้
ขอบใจ
ถอดล้อไป
เออ ขอบใจ
ก็ขอบคุณการสอนอาหารของ
รถไฟทำไมขี่ช้าจะจอดเหรอ
จอดไม่ได้
เยอะไหม
อีกเยอะอยู่
ยังเลย
ขอบล้อมีขูดนิดหน่อย เบรกอันนี้ไม่ขูดเลย
ฮะ
ไม่ขูดนะ ตอนมันตก
ไม่ ไม่
ดีนะที่เราล้อเข้าแล้ว ไม่งั้นคงแบบกลัวน่ะ
สวย
เปิงเลยเหรอ
กลัวรถแบบคว่ำ
นะ เขาเลยตกใจตอนรถมันไหล
ต้องมีสตินะลูก การกรี๊ดไม่ช่วยอะไร
เพราะมันตกเจอเนาะ มันกำกับไม่ได้เนาะ
เข้าใจ แต่พยายามนิ่งให้ได้มากๆนะลูก สติคือที่สำคัญที่สุด
เฮาได้อยู่บ่นี่ พอดีหรือยังวะ
น่าจะได้ละ
ลองเอาเฮาเบิ่งเนาะ ยังเหรอ
เลยละ
หรือว่าเลยแล้ว มันเลยแล้วปะ
มันก็ต้องยกห้อยนิดหน่อย
นั่นแหละ
เออ นั่นแหละ
ใส่ดิ
ได้อยู่ ได้ละ เอาเข้า เอาเข้าเลย
ได้ไหมลูก
ยกใส่ตัวบนมาก่อนนะลูก
มันต้องยกเยอะห้อยนิดหน่อย ยกใส่ตัวบนก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้มันค้างน็อต
อ๋อมันเป็นแบบแน่นแน่น ไหนตัวบนอยู่ไหน
นี่ทำ
มันเลยใช่ไหม
ไม่จอดนี่จะไปอยู่ตรงนี้
นั่นละ
พอดึงตรงนี้หมุนให้มันเข้าล็อกดึงไปเบี่ยงไป หรือว่ามันยัง มันต้องเอาล้อมันต้องยกขึ้นกว่านี้อีกลูก
อันยกขึ้นเลยสิ
มันต้องลอยกว่านี้อีก
จับไว้
มันลอยมันจะเข้าง่ายมันจะห้อยเลย
มันจะห้อยน็อตนี่ ยุงเริ่มมาแล้ว
มาตั้งนานแล้ว
ไม่ตอนแรกยังไม่มา
แต่มันกัดกูแล้วนะ กัดกูตั้งนานแล้ว
โชคร้ายไงโดนยุงกัด
ต้องไม่ให้ล้อรถมันสัมผัสพื้นเลย มันจะเข้าง่ายมากมันจะลอยมันจะห้อย
ได้เลยนะเนี่ย
ได้ยัง
ลองใส่ดู
ได้แล้ว
อุ้ยได้แล้ว
เออ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อย่างนั้นแหละลูก
เอาน็อตเข้าเลยทีนี้ เอาน็อตเข้าเลย
นี่เลย
เอาเข้าตัวบนก่อนนะ เข้าตัวบนก่อนก็ได้
ดูมัน
โอเคค่ะ
มันก็ต้องยกมันต้องลอง
เออ
เอาตัวเหล็กขาวๆมาก่อน
มาลองดู
ใช่ลองให้มัน ยกลองยกดูลูก
โอเคไหม
กลัวมัน เดี๋ยวลองดูก่อน นี่ถ้ามันเข้าได้มันต้องเป็นแบบนี้
หมุนได้
ใช่มันจะต้องหมุนได้
อีกอันหนึ่งอยู่ตีนท็อป เอา
มันต้องตรงมันถึงจะเข้าได้ เขาหมุนเลยก็ได้ลูก
หมุนผิดทางวะทีแรก
ถูกแล้ว
แน่นๆนะ
ยังมันต้องอีกรอบนึง
เออ
ถ้าเราหมุนแน่นข้างเดียวแล้วทีนี้ล้อพวกนั้นมันจะงัดไงลูก
อืม
อืม
ถ้าเราแน่นทีเดียวมันก็จะงัดกัน
เปิดท้ายยางขึ้นรถแล้วลูก
ยางรถขึ้นล้อเราขึ้นรถเลย
ยกได้ไหม ยกไม่ได้
ท็อปยกได้เขายกไม่ได้
ต้องยกช่วยกันเลยลูกมา
ยกช่วยกัน
เหรองั้น
เดี๋ยวค่อยยกก็ได้ เดี๋ยวยกช่วย
จะหมุนเสร็จแล้วนี่รอแป๊บนึงก็ได้
ได้อยู่
มันดี ตะปูมาแต่ที่เหลือวะน็อตบักใหญ่นึง
เก่งเก่งเก่ง
นี่แหละที่ไม่อยากให้เอาใส่น่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่แรงมันเบี้ยว
แป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่ง
ดีก็ใส่รอแล้ว
นะ
รอแล้วไม่เป็นไรหรอก
นี่นี่นี่ ใส่เบรกมือหรือเปล่าเธอ
ใส่
แต่ทำไมมันเลื่อนได้เหรอ
เพราะมันโยกในล้อมันลอยใส่เบรกมือก็มันคือมันล้อมันลอยอะลูก
เออ
เบรกหน้าไม่ได้เบรกไว้เหรอ
เอามันลอย ไม่รู้
เบรกแต่ล้อมันลอย
ล้อมันลอยมันก็ต้องนั่นไป แป๊บนึงแป๊บนึงใช่ เออเดี๋ยวก็ได้ละ ขึ้นไป ดึง
ระวังลื่น
เอออยาก
<laughs> น้ำหนัก50
อยู่เล็กเร็ว
น้ำหนัก 50
ก็แก๊กก็แก๊ก
โอเคเลย
อันนี้มันสูงเท่าได เจ้าจะเหยียบไม่ได้
มัน
ระวังเด้อ
มันก็นั่นไง
บอกว่าล้อไหนล้อแท้ไม่แท้มันบอก
เปลี่ยนใหม่
โอ้เกิบไปแล้วระวังเกิบสอดเด้อ
เอ้ย แล้วก็เปลี่ยนมุมมันสิ อึบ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 
อันนี้ดีที่ล้อมันถึงพื้นแล้ว
เท่าไหร่แล้วอันนี้เอายัง
ยัง
ไม่มั่นใจก็เอาอีก
อันนี้เอาแล้ว
ไม่ใจอีกทีนึง เออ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  อืมอืม
มาใหม่อีกแล้วมา
อืม
โซ่อันมองล้อนี่เราต้องเก็บนะเลย
หมุนขึ้นปะ
มันห้อยไหมล่ะ
ห้อย
ลากพื้นไหมล่ะ
ไม่
ไม่ลากไม่เป็นไร
แต่เวลาเบรกมันจะไม่ตีกับท้องรถบอก
เมื่อกี้ละ
ไม่ตี เดี๋ยวช่างเอาเข้า
โอเคเรียบร้อย
เก็บแม่แรงยังไง
แม่แรงก็แค่หมุนลมออกก็ลูก
มันเบี้ยว
หมุนให้มันเล็กลงเลย
เรียบร้อยแล้วนี่คือการเปลี่ยน ยางสำรอง
มารับลูกแต่ได้คอนเทนต์ <laughs> ยังน็อตก็มาได้ทันเวลาพอดี
เรียบร้อยค่ะเปลี่ยนเอง
ขอบคุณวีรพงษ์ค่ะ
<laughs> ไม่งั้นตอนนี้ช่างคงกำลังมาทำให้
ขอบคุณคุณวีรพงษ์นะคะ
ขอบคุณเสี่ยวีรพงษ์
คำแนะนำจากเสี่ยวีรพงษ์
ไม่รู้โทรหาใครโทรหาแต่มันอะ
เสื้อสีชมพูแม่ต้องไฮเตอร์แล้ว น่ากลัวจังเลย มื้อนี้แม่ต้องสระผมแล้ว
แน่นอน
เพราะว่าอัน
หัวโดนหมดเลยใช่ไหม
ขี้ตมตุ้ยหัวไปแล้ว เธอกลับไปแล้วต้องลงถังซักอย่างด่วนเลย
ลูกต้องซักให้แม่นะ
วันนี้ว่าเราอุตส่าห์ซักผ้าอันไว้ขายของนั่นแหละเมื่อคืนแล้วก็ ทำความสะอาดเสื้อกีฬาไว้ขาย
อ่ะประกอบเข้า เก็บเข้ากล่อง
ท็อป
เข้ากองเข้าถุง
มันใส่ทางไหนวะ
ไม่ใช่ว่าตั้งใจเก็บงี้เหรอ
ไม่ แม่ถอด
ไขควงมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วลูก
เหรอ
เก็บครีมเก็บอะไรมันมีซองอยู่นี่ซองกับแม่แจ๊ดนี่ นักรบต้องมีบาดแผล
บาดมือได้เลยนะเนี่ย
ใครก็ไม่ช่วยเลย
ดีแล้วได้ทำด้วย เราได้ทำเป็นไง
เราทำเป็น รถช่วยด้วย
อันนี้คือยางมันแน่นใช่ไหมมัน
แน่นแล้วลูกแน่นแล้วตอนที่ออกง่ายกว่านี้อีกนะเจ๊เนาะ
นี่แมน เวลายางมันกระทบพื้นแล้วมันดูอ้วน
แมน ไหนดูหน้าแม่ดู
<laughs>
แทนแทนแทน
ยังมาแทน
ตกใจ
อันนั้นมันไม่ได้อยู่ในถุงเลยเนาะ
กูนี่
ตัวนั้นไม่ได้อยู่ในถุงเลยเนาะ
อันเลย
มันไม่ธรรมดาเลยนะอันนี้ไม่อยู่ในถุงมันมีใต้เบาะ
อันนี้ อ๋อนึกว่ามันเบี้ยวมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้แม่แรงนะคะไม่ใช่สากกระเบือนะ
<laughs>
แม่แดง
นี่คือแม่แรงนะ
นึกว่าที่สูบลม เช็ดเอา ตกใจตอน
ไอ้นี่ดูผลงานยัง
เห็นแล้วเอาให้ดูแล้ว
ปัดทุก
ไปรูปดูมันเกือบบาดมือ
ที่ทอง
มัน
หนอแจ๊ด มาสร้างว่าไอ้แจ๊ดดึงเบาะแล้วก็มันมีไอ้โพรงใต้เบาะเอาเข้าไว้อยู่ ที่เก็บอาวุธลับที่เก็บปืน
ที่เก็บคันโฮมต่างหาก โอ้ยหนัก ทำไมท้ายมันหนักกว่าเดิมวะ สตาร์ทรถสิ
วันที่เลย นี่นะ
ต้องไปรับน้องแมบด้วย
ใช่
แอบก็รออยู่
วันนี้ต้องเลี้ยงหรือเปล่าวะ
ใครเลี้ยง
ใครเลี้ยงอ่ะ
คนซ่อมบ่
ใครเลี้ยงอ่ะ
เจ้าของรถสิ
เออ
อันมันประเมินว่าผู้ชายอยากกินได้แต่
งั้นปิดคลิปแล้วนะเนี่ยพอยัง
พอแล้ว
13 นาทีแล้วก็อีที่เหลืออีกแค่นี้แล้วกัน เปลี่ยนเสร็จแล้วค่ะ